วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆ ที่ชื่อว่าสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ มีวงเงินให้สูงสุดถึง 1,500,000 บาท กู้เงินหลักล้านได้แบบถูกกฎหมาย จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ เป็นสินเชื่อบุคคลรูปแบบวงเงินหมุนเวียน ที่มีวงเงินอนุมัติสูงสุด 5 เท่าของรายได้ โดยจะได้รับวงเงินกลับคืนทันที เมื่อมีการชำระต้นเงินคืน และสมัครง่ายผ่านแอปพลิเคชันได้ทุกที่ทุกเวลา แจ้งผลการสมัครทราบเร็วที่สุดภายในวัน แต่ช้าสุดไม่เกิน 3 วัน และจะชำระคืนแบบไหนก็ได้ในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะจ่ายขั้นต่ำ จ่ายโปะหรือผ่อนจ่าย ซึ่งสามารถผ่อนจ่ายเป็นงวดนานได้สูงสุดถึง 60 เดือน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกวันที่ชำระได้ตามใจ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 28 ของทุกเดือน และดอกเบี้ยต่ำที่สุดเพียง 4.99% ถอนเงินออกไปเท่าไหร่ก็จ่ายดอกเบี้ยเท่านั้น แถมคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก ซึ่งใครสามารถกู้สินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ ได้ เรามาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครกู้กับแอป ฟินนิกซ์ เพียงมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือเป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจำที่อยากได้วงเงินไว้อุ่นใจ หรือใครที่ต้องใช้เงินด่วน แต่สมัครกับธนาคารไม่ผ่าน ก็สามารถสมัครสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ ได้ เพียงมีบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ และลงทะเบียนใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy มีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป และมีสลิปเงินเดือนไม่เกิน 1 เดือนสำหรับประกอบการสมัคร โดยผู้สมัครจะต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี จะเป็นเพศไหนก็สมัครได้ แค่มีอายุที่อยู่ในช่วงวัยตามประกาศนี้เท่านั้น และจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์บ้านหรือที่ทำงานในประเทศไทย สำหรับผู้ที่สนใจสมัครสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ สมัครได้ง่ายๆเพียงมีบัตรประชาชน ที่จะต้องเป็นบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ และมีรายได้ที่แน่นอน มีมือถือสมาร์ทโฟนที่มีอินเทอร์เน็ตระบบ Android 7.0 หรือ iOS 10.0 ขึ้นไป ซึ่งไม่ถูกดัดแปลงซอฟต์แวร์ นอกจากนี้เพียงมีแอปพลิเคชัน SCB Easy โดยต้องเปิดใช้งานและลงทะเบียนใช้งานเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่มีแอป และมีสลิปเงินเดือนไม่เกิน 1 เดือน เพื่อประกอบการยื่นขอสินเชื่อ และจะต้องมีเลขบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีไทยพาณิชย์ โดยเลขพร้อมเพย์สามารถผูกกับเลขบัตรประชาชนได้ หรือใครที่ยังไม่มีก็ใช้บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ได้ โดยวิธีการใช้งานสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ นั้น เพียงมีแอป SCB Easy ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์ จากนั้นลงทะเบียนใช้งาน โดยการสร้างบัญชีผู้ใช้เพื่อเริ่มใช้แอปพลิเคชัน จากนั้นสมัครขอเงินกู้ โดยใส่ข้อมูลต่างๆ เพื่อขอยื่นกู้เงิน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยกัน โดยสินเชื่อบุคคล ฟินนิกซ์อิกไนท์ ลูกค้าสมมุติว่าได้รับวงเงิน 150,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ย 14.99% ต่อปี วันสรุปยอดบัญชีหรือ Statement Date คือวันที่ 11 และวันครบกำหนดชำระ Payment Due Date คือวันที่ 26 ของทุกเดือน ซึ่งลูกค้าได้เบิกถอนเงิน 100,000 บาท เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2564 โดยใบแจ้งยอดบัญชีที่ 1 คือวันสรุปยอดบัญชีวันที่ 11 ตุลาคม และกำหนดชำระวันที่ 26 ตุลาคม เพราะฉะนั้นจากยอดเงินต้นที่ถอนไป 100,000 บาท จะคิดดอกเบี้ย 25 วันตั้งแต่วันที่เบิกถอนเงินสด จนถึงวันครบกำหนดชำระ คือวันที่ 1 ตุลาคมถึง 26 ตุลาคม คิดเป็นยอดเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยต่อปี หารด้วย 365 คือ 100,000 คูณ 14.99% หารด้วย 365 และนำจำนวนทั้งหมดคูณด้วย 25 จะคิดเป็นดอกเบี้ย 1,026.50 บาท ซึ่งหากชำระขั้นต่ำ จะต้องชำระ 2% ของยอดเงินต้นคงค้างรวมดอกเบี้ย ก็คือจ่ายที่ 3,026.50 บาท ส่วนยอดเงินรวมหากต้องการชำระเต็มจำนวน คือดอกเบี้ยบวกยอดเงินต้น คือ 101,026.50 บาท โดยลูกค้าสามารถเลือกจ่ายได้ 3 กรณี ก็คือเลือกจ่ายสบายๆ หากลูกค้าเลือกชำระด้วยยอดขั้นต่ำ 2% จากยอดเงินต้นคงค้าง และกรณีที่ 2 คือลูกค้าสามารถชำระคืนเต็มจำนวน เท่ากับว่าลูกค้านั้นได้ปิดยอดชำระเรียบร้อย และได้วงเงินกลับคืน 100% และกรณีที่ 3 คือหากต้องการชำระโดยเป็นงวดงวด ฟินนิกซ์จะประเมินความเหมาะสมโดยมีให้เลือกตั้งแต่ 12 เดือน 24 เดือน 36 เดือน 48 เดือน จนสูงสุด 60 เดือน ซึ่งทั้งนี้ต้องชำระดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก่อนหน้า ถึงวันที่ทำรายการก่อนเปลี่ยนแปลงยอด โดยสำหรับแอปพลิเคชัน ฟินนิกซ์ นั้นปัจจุบันมีสินเชื่ออยู่ 2 ประเภท คือสินเชื่อนาโนฟินนิกซ์ติดปีก และสินเชื่อบุคคลฟินนิกซ์อิกไนท์ ซึ่งสำหรับสินเชื่อนาโนนั้นมีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง 100,000 บาท เป็นเงินหมุนแบบสบายๆ ไม่มีวันหมดอายุ คิดดอกเบี้ยเท่าที่ใช้ จ่ายขั้นต่ำโปะได้ สมัครง่ายโดยไม่ต้องใช้สลิป ไม่ต้องค้ำ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ไม่ใช้เอกสารอื่นๆ รับเงินกู้สูงสุดถึงหลักแสน หมุนเงินสบายๆ อุ่นใจได้ทุกสถานการณ์ โดยสามารถกู้เงินด่วน และรู้ผลภายใน 5 นาที กู้เงินง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ฟินนิกซ์ ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องไปสาขาของธนาคาร และดอกเบี้ยต่ำเพียง 0.75% ต่อเดือน คิดดอกเบี้ยเท่าที่ใช้ และคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก อัตราดอกเบี้ยเพียง 33% ต่อปีเท่านั้น ที่สำคัญผ่อนจ่ายได้ตามใจ มีเงินหมุนต่อได้ทันที ไม่ว่าจะจ่ายขั้นต่ำแค่ดอกเบี้ย จ่ายโปะ หรือผ่อนจ่าย ไม่ว่าจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน หรือ 12 เดือนก็ได้ โดยแอปพลิเคชัน ฟินนิกซ์ หรือสินเชื่อออนไลน์ ฟินนิกซ์ นั้น เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.finnix.co หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-113-1113 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ